สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พวกเรา มิรุมาค่ะ
ขอขอกินน้ำด้วย
อ่ะได้จ้ะปะ ก็แนะนำตัวกันดีกว่าเนาะมา เริ่มที่ มิโกะ
ดูตรงกลางนะ
เริ่มเลย เอาเอาธีมมีธีมด้วยเอาธีมเซ็กซี่
สวัสดี
เร็วแนะนำตัวแบบเซ็กซี่
หน้าเราก็
แค่มิโกะคนเดียว
แค่มีตัวคนเดียว
ใช่เอาเร็วเร็วเร็ว
คาดหวังปะ
คาดหวัง
ขอบคุณค่ะ คิดไม่ทันเลยเมื่อวานก็เล่นไปเยอะเชียว คนไหน
ไหวคนไหนอะ
ฮะเอาพี่ถึงเหรอเขาไม่มา อ่ะขอขอแนะนำตัวดีๆเถอะคิดไม่ทันธรรมดา
อ่ะธรรมดาธรรมดาดีกว่าเนาะ
เริ่มพี่เมย์พี่เมย์
สวัสดีค่ะเมษาสีแดงมิรุคุมาค่ะ
สวัสดีค่ะมิโกะวิรคุสีเขียวมาค่ะ
มิโกะสวัสดีค่ะ มิกกี้สีชมพูมิรุคุมาค่ะ สวัสดีค่ะเมจิสีม่วงมิรุคุมาค่ะ เมจิ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็ชื่อ อ่ะ เป็นเนโกะเป็นเนโกะ
ได้ได้ขอเป็นเนโกะขอแบบเนียนๆท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย
เป็นเนโกะเอเนจีเนโกะเลย สวัสดีค่ะเนโกะสีดำมิรุคุมาค่ะ เนโกะ วันนี้เนาะจริงๆก็ขาด member ไปสองคนเนาะก็คือคิรินกับฮันจังเนาะก็
ใช่ค่ะ
เสียดายเพราะว่าวันนี้งานดีมากๆเลย
ใช่ ใช่สนุกมากเลย โอ้ยไม่มาเนี่ยเสียดาย
ใช่เสียดายแทน
เสียดายจริง
แบบบล็อก